อันนี้เป็นจุดที่เขาเล่น windsurf ใน เมืองมิวนิกนะคะ อยู่ข้างกับ English Garden ค่ะ อันนี้แบบว่าย้อนแสงก็เลย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ น้ำไม่ลึกนะคะก็เล่นกันได้ โอ้ ขมำ น้ำแค่เอวนะคะ เห็นอย่างเงี้ย แต่คลื่นแบบออกมาตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดที่ เด็กๆวัยรุ่นเขามาเล่นกันสนุกสนาน เด็กคนนี้เก่งมาก โอ้ <laughs> โอ้ เก่งมาก โอ้ จังหวะดี ไม่ล้ม โอ้ ล้มแล้ว <laughs> คุณพ่อชอบใจ ผู้ใหญ่ยังสู้เด็กไม่ได้เลย กี่ตลบคะคุณ สอง หนึ่ง ไป นี่ค่ะ ฮีโร่ อ่า สนุกกันใหญ่ โอเคนะคะ อีกนิดนึง อีกสักคนหนึ่ง บายบายแล้ว